สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกๆท่าน ท่านใดชอบแนวนี้บ้างคะ ยกมือหน่อยค่ะ ท่านใดที่ชอบแนวนี้นะคะ รถยนต์คันนี้เป็นรถ Mazda สอง ห้า ประตูค่ะ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ราคาตัดเงินสดเล่มบุคคลนะคะ ภาษีพรบปี หกแปด ค่ะ เครื่อง หนึ่งจุดห้า รถทรงสปอร์ต เกียร์ออโต้ ปี สิบสอง สีดำ ไม่แก๊ส น้ำมันล้วนเลยนะคะ เครื่องดี เกียร์ดี แอร์เย็น ช่วงล่างดี โดยรวมพร้อมใช้งาน รถสวยทรงดี เดินทางไกลก็ได้สบายค่ะ ความร้อนนิ่งๆนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์พร้อมขับพร้อมใช้ค่ะ ใช้งานได้เต็มระบบ เพลงมีฟังนะคะ ตามรูปค่ะทุกท่าน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทตัดสด รถอยู่ที่ลำลูกกาคลองสอง ปทุมธานีค่ะ สนใจสามารถโทรนัดดูรถได้นะคะ ไปดูตัวจริงไปทดลองขับกันก่อนได้ค่ะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าได้เลยนะคะ จากผู้ขายตามช่องทางการติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับในวันนี้ แอดมินแนะนำแต่เพียงเท่านี้ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอให้โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ